สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่6มาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไพ่เราก็จะ กระจุงกระจาย ไปตามอัตภาพอะ โอ๊ยขอโทษค่ะเราพูดอะไรเนี่ย ตำแหน่งที่6คืออะไรเอ่ยมาเบิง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  พื้นเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบ ไปแบบเนี้ยเทไปแบบเนี้ย เรานั่งก็เลยแบบดูแบบแปลกๆหน่อย อ่ะโอเค ขอถือไพ่มาฝั่งนี้ก่อนนะคะไม่งั้นเราจะอ่านไพ่ไม่ออกค่ะ เพราะคุณเป็นคนอยุติธรรม สิ่งนี้ พระผู้ชายคนนี้นะคะเขาเป็นคนอยุติธรรมนะคะหนึ่ง ดึง third party ดึงบุคคลที่สามเข้ามา เขาคิดว่าสิ่งนี้ก็คือมันก็เขาก็รู้แหละแต่ก็อยากทำอ่ะทำไมมันเป็นนิสัยสันดานของเขานะ ที่ใครก็ บุกเหล่าเขาไม่ได้คือเขาจะทำมาใครจะทำไหมใช่ปะชีวิตเป็นของฉันฉันจะทำใครจะทำไม นี่แหละ แล้วก็ตอนนี้เราก็รู้สึกเสียใจนะเขาก็เสียใจนะคิดได้นะว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันผิดมหันต์ เขาไม่น่าที่จะทำเลยและตอนนี้เขาก็อยากจะติดต่อสื่อสารหรือ อยากจะทำอะไรที่แบบให้มันยุติธรรมอะนะมันก็สายไปซะแล้วเพราะ เขาไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารหรือเจรจาพูดจากับ ติดต่อพูดจาตกลงอะไรกับคุณได้อีกต่อไปแล้วเพราะคุณตัดขาดตัดจบ หรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เขาแอบกระทำมันก็จะแดงแฮกออกมาผู้คนก็เห็น ว่าบุคคลนี้เขาทำอะไร ว่าบุคคลนี้เขาทำจนไรอะไรไว้นะกับความอยุติธรรมที่เขาสร้างไว้ให้กับคุณนะ มันก็จะแดงเฮือกออกมานะครับผมกับไอ้พวกบุคคลที่สร้างห้าเหวอะไรเนี่ยโผล่มาหมดเลยครับหางโผล่หมดเลยครับผม โดนเลขแถวหางแถวกันเมิดเลยมึง นี่ไงอู้เฉลิมฉลองโอ้ย ตอนอยู่กับพวก third party แล้วอุดมสมบูรณ์การกินการอยู่ คือข้าวปลาอาหารสุรานารีคือของกินของใช้อุดมสมบูรณ์ พอไปขึ้นศาลเลยครับผม นี่เห็นไหมไม่รู้ว่าขึ้นศาลไปไหนไม่รู้แหละพอรับเวรรับกรรมรับคนเดียว นี่ไงรับคนเดียวครับผม ตอนมีความสุขนะมีความสุขกับหลายๆคนใช่ป่ะเนี่ยเฉลิมฉลองหลายๆคนมีความสุขกับพวก third party หรือพวกกลุ่มเพื่อนฝูงเขาอะไรก็แล้วแต่นะ ตอนมีความทุกข์แหละครับคนเดียวครับผมทุกคนเดียวทุกระทมคนเดียวคือประมาณว่าไม่น่าเลยไม่น่าทำสิ่งนี้เลยอะไรเงี้ย สายไปซะแล้วไม่ทันแล้ว นี่ไง สุดท้ายก็ สิ่งที่เขาทำไปนะก็ เขาไม่เหลืออะไรเลย แล้วไอ้พวกที่มีความสุขที่เขาไปมีความสุขด้วยเฮฮาปาร์ตี้ด้วยเหรอ หายหัวไปไหนหมดไม่รู้ เขาเหรอ พอมีทุกข์กันเหรออยู่คนเดียวครับผมนี่ไง อยู่คนเดียวรับเวรรับกรรมอยู่คนเดียวนี่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้หรอก แบบภาพมืดจังวะ เนี่ยเราไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ย ตกทุกข์ได้ยากอยู่คนเดียวเป็นไง ตอนมีความสุขมีเงินน่ะไปไหนใครๆก็นับหน้าถือตาใครๆก็โอ้ย oh my friend oh my brother oh my sister oh my lover เงินหมดแล้วเหรอ กูไม่รู้จักมึง มึงเป็นใครอ่ะ ใช่ไหม Who the hell are you? You don't have money อะ Who the hell are you? I don't fucking goddamn know you. เป็นไงล่ะใส่ใจไหมล่ะแพ้ ใครทำล่ะคะทำตัวเองค่ะ เขา พูดถึงในเรื่องในไพ่ของเขานะคะไม่ได้ว่าใครนะคะขอท่านโปรดพินิจพิจารณานะคะผมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามที่ถ้าเข้ามาดูขอเข้ามาขออภัยนะคะ คือหนูพูดในเจตจำนงของ ในเรื่องไพ่นะคะไม่ได้ว่าใครเด้อ เราอ่านตามพลังงานไพ่นะคะที่ท่านสื่อมานะ โอ้ยอึดอัดว่ะ แน่นหน้าอก เป็นพลังงานที่แบบเขาสื่อมาแบบแรงมากเลยนะเขาอยากให้เราพูดเยอะกว่านี้นะแต่เราไม่อยากพูดอ่ะ พอแล้วแหละพูดแค่นี้แหละถ้าพูดแรงไปเดี๋ยวมันจะไม่น่ารักเพราะว่าคนสวยๆต้องพูดอะไรแค่แบบว่าพอประมาณอะไรเงี้ยต้องดู จะพูดอะไรต้องดูที่หน้าตาด้วยค่ะว่าหน้าตาแบบนี้ต้องพูดแค่พอประมาณคำพูดคำจาจะพูดคำหยาบกว่านี้ไม่ได้ค่ะเพราะต้องดูภาพลักษณ์ ด้วยค่ะว่าเป็นคนสวยค่ะคนสวยพูดได้แค่นี้ค่ะ พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ขอเข้ามาขออภัยด้วยนะคะใครจะอ้วกเชิญครับผม เอามาดูตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่7มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสาธุ